ฝนที่ตกต่อเนื่องและกระแสลมที่พัดแรงในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะคะส่งผลให้ปัญหาฝุ่นควันในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนคลี่คลาย รายงานคุณภาพอากาศของทางกรมควบคุมมลพิษพบว่าทุกจังหวัดมีค่าฝุ่น PM 2.5 อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานขณะที่จุดความร้อนเมื่อวานนี้ทั้งประเทศพบเพียง 21 จุดนะคะ ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาพายุฤดูร้อนในพื้นที่ช่วงนี้ช่วยบรรเทาความแห้งแล้งและส่งผลดีต่อการเกษตรค่ะอย่างปริมาณน้ำภายในเขื่อนมูลบนอยู่ที่ 109 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ78%ของความจุอ่าง ที่มีปริมาณสูงสุดในรอบ 10 ปีนะคะ ส่งผลให้น้ำมีการส่งไปถึงเกษตรกรได้ทำการเพาะปลูกข้าวนาปีอย่างเต็มที่ค่ะ ส่วนที่จังหวัดหนองบัวลำพูฝนที่ตกตั้งแต่ช่วงวันที่ 4-5 เมษายนที่ผ่านมาทำให้ในช่วงนี้ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลโนนทันอำเภอเมืองหนองบัวลำพูสามารถจับสัตว์ป่าตามเขาและทุ่งนามารับประทานและขายในตลาดสดได้นะคะโดยเฉพาะที่ตลาดชุมชนห้วยเดื่อมีชาวบ้านแวะมาซื้อหาอึ่งอ่างไปปรุงอาหารค่ะโดยขายในราคากิโลกรัมละ 200-300 บาทนะคะซึ่งก็สร้างรายได้เป็นอย่างดีให้กับชาวบ้านในช่วงนี้ด้วยค่ะ